เมื่อไหร่ที่เราจะต้องเจียจานและการเปลี่ยนผ้าเบรกทุกครั้งเนี่ยจำเป็นต้องเจียจานไหมวันนี้เรามีคำตอบกันครับ ครับเมื่อไหร่เราจะต้องเจียจานนะครับอย่างข้างหน้าผมเนี่ยครับจะมีจานอยู่สองใบนะครับขวามือผมจะเป็นจานที่ยังไม่ได้เจียนะครับแล้วซ้ายมือผมจะเป็นจานที่ได้ทำการเจียเรียบร้อยแล้วนะครับจะสังเกตว่าทางขวามือเนี่ยครับจานเนี่ยครับจะมีรอยจากการใช้งานค่อนข้างที่จะจะเรียกว่าหนักหน่วงอยู่พอสมควรครับก็คือจานเริ่มจะมีรอยแล้วก็มีร่องที่ลึกถ้าจานลักษณะเนี่ยครับผมยังไงก็จำเป็นที่จะต้องเจียนะครับก็คือเพื่อว่าจะให้หน้าจานเนี่ยเรียบและทำให้หน้าสัมผัสระหว่างหน้าจานกับผ้าเบรกเนี่ยครับเป็นไปได้อย่างดีนะครับแล้วก็ช่วยในการหยุดรถได้เต็มประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับผ้าเบรกก็ทำงานได้ดีขึ้นเนื่องด้วยผิวสัมผัสของผ้ากับจานเนี่ยครับมีการแนบสนิทกันที่มากขึ้นนะครับแล้วก็ถามว่าทำไมจานที่เป็นร่องเนี่ยต้องรอยลึกมากน้อยขนาดไหนนะครับก็คืออาจจะสังเกตได้ยากนิดหนึ่งถ้าเราจะไม่ใช่ช่างก็คือเราอาจสามารถที่จะเอามือลูบที่หน้าคันก็ได้นะครับจานที่มีรอยลึกเนี่ยครับเราจะรู้สึกสะดุดเลยเหมือนร่องแผ่นเสียงส่วนจานที่มีรอยตื้นนะครับเราลูบอยู่มันก็จะผ่านค่อนข้างที่จะ smooth ถ้ารอยของเพื่อนๆเนี่ยไม่มีรอยลึกจริงๆก็จะไม่แนะนำให้เจียนะครับเหตุผลเพราะว่าเพื่อจะถนอมจานของเพื่อนๆให้มีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้นเพราะต้องไม่ลืมว่าทุกครั้งที่เราเจียจานเนี่ยครับความหนาของจานเนี่ยครับก็จะลดลงนะครับตามความมากน้อยของร่องความลึกยิ่งร่องยิ่งลึกเท่ากับว่าการเจียจานในรอบนั้นก็จะใช้การเจียที่ต้องสูญเสียความหนาของจานที่มากขึ้นนะครับ ครับแล้วเมื่อไหร่ที่จะต้องเจียจานนอกจากที่ว่าจานของเพื่อนๆนะครับมีรอยที่ลึกมากเป็นพิเศษแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือการเบรกที่ไม่ smooth นะครับเริ่มมีอาการสะท้านหรือการสั่นที่พวงมาลัยนะครับอันนี้ก็คือจำเป็นที่จะต้องเจียจานเพราะว่ามันจะสร้างความรำคาญและความไม่มั่นใจในการเบรกของเพื่อนๆนะครับก็ทำการเจียก็จะใช้งานได้เป็นปกติถามว่าจานทุกใบเนี่ยเจียได้หมดไหมจริงๆถ้าจานเนี่ยครับมีระยะความหนาที่เหมาะสมยังมีความหนาอยู่สามารถเจียได้นะครับยกตัวอย่างจานใบนี้นะครับก็คือเดิมมีความหนาที่ ยี่สิบห้ามิลลิเมตรนะครับของเดิมมันเลยตอนนี้ครับหลังจากที่เจียแล้วก็จะเหลืออยู่ที่ ยี่สิบสี่มิลลิเมตรกว่าๆจานใบนี้มีความหนาที่ ยี่สิบห้า ระยะที่ไม่ควรเจียก็คือความหนาน้อยจากเดิมอยู่ประมาณ สองมิลนะครับคือ ยี่สิบสาม มิลเท่ากับว่าถ้าระยะวัดแล้วจานใบนี้อยู่ที่ ยี่สิบสาม มิลก็ไม่ต้องเจียนะครับเปลี่ยนจานใบใหม่ได้เลยสูตรง่ายๆก็คือสมมุติว่าจานของเพื่อนๆหนาที่ สามสิบ มิลระยะที่เจียจานไม่ได้แล้วคือ ยี่สิบแปด ก็คือลบไป สอง มิลสมมุติว่าจานของเพื่อนๆหนาเดิมจานใหม่ ยี่สิบสาม มิลระยะที่ควรเปลี่ยนจานก็คือ ยี่สิบเอ็ด เท่ากับว่าถ้าจานของเพื่อนอยู่แรงระหว่าง ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสาม มิลก็สามารถเจียจานได้อยู่นะครับ ครับซึ่งตัวเลขลบสองเนี่ยครับจะเป็นสูตรพิเศษของทุกความหนาของจานเลยไม่ว่าจานเพื่อนๆจะหนาเท่าไหร่นะครับก็คือให้ลบประมาณสองมิลเท่ากับว่าพอถึงสองมิลก็ยังสามารถใช้งานต่อได้สักระยะหนึ่งนะครับแต่เหมือนกับเตือนเราว่าจานของเพื่อนๆเนี่ยพร้อมที่จะต้องเปลี่ยนจานชุดใหม่แล้วแล้วก็ถ้ามีร่องลึกก็แนะนำว่าไม่ต้องเจียนะครับใช้ให้มันหมดไปแล้วค่อยเปลี่ยนจานชุดใหม่น่าจะเป็นทางออกที่ดีกว่าเพราะว่าหลังจากที่ถ้าจานบางแล้วนะครับมาเจียเนี่ยครับเพื่อนๆก็จะเสียค่าเจียค่าใช้จ่ายจานเนี่ยก็จะใช้งานได้อีกไม่นานซึ่งไม่คุ้มค่าเจียนะครับเอาตรงนี้ครับไปเปลี่ยนจานชุดใหม่น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าครับ ครับแล้วกลับมาที่คำถามยอดนิยมเลยนะครับว่าทุกๆ ครั้งที่เราเปลี่ยนผ้าเบรกเนี่ยครับ เราจำเป็นต้องเจียจานไหมก็อย่างที่ผมได้แนะนำไปในช่วงแรกนะครับว่าถ้าจานร่องเรามีความลึกเนี่ยครับยังไงก็ต้องเจียจานเพื่อให้ผ้าเบรกกับจานเนี่ยมีการสัมผัสกันที่ดีนะครับแต่ถ้าร่องของจานเนี่ยครับหรือว่าใครเคยใช้ผ้าเบรกเกรดที่ไม่ใช่เกรดแข็งนักเป็นผ้าเบรกนิ่มเนื้อนิ่มนะครับก็หน้าจานก็น่าจะค่อนข้างเรียบสนิทก็ถ้าในเคสอย่างนี้ครับแล้วมีการวิ่งที่ยังขับขี่ได้นิ่งพวงมาลัยไม่สั่นนะครับก็ผมก็จะไม่นำให้เจียจานเพราะว่าต้องไม่ลืมว่าทุกๆครั้งที่เราเจียจานอายุของจานของเพื่อนๆเนี่ยครับก็จะสั้นลงเท่ากับว่าเราจะถึงเวลาเปลี่ยนจานเบรกที่ไวขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราเปลี่ยนผ้าเบรกใหม่เนี่ยไม่จำเป็นต้องเจียจานครับแต่ต้องดูว่าเป็นเคส by เคสไปแต่ถามว่าเจียได้ไหมถ้าไม่ลึกไม่คุ้มกับการเจียครับเพราะว่าทุกๆ ครั้งที่เจียจานเราจะสูญเสียความหนาของจานไปซึ่งผมมองว่าไม่มีความจำเป็นในการที่จะต้องเจียจานในการเปลี่ยนผ้าเบรกครั้งนั้น ครับที่บอกว่าที่แนะนำเพื่อนๆว่าการเปลี่ยนผ้าเบรกนั้นทำไมอาจบางเคสอาจจะไม่ต้องเจียจานก็มีกรณีที่ว่าจานของเพื่อนๆเนี่ยครับใกล้ถึงระยะ minimum ของมันแล้ว แต่หน้าจานเนี่ยยังเรียบอยู่นะครับก็คืออยากจะให้ใช้ไปเลยในรอบนั้นเพราะว่าพอถึงใกล้ minimum แล้วครับเกิดเราไปเจียขึ้นมาเท่ากับว่าพอเจียกลับมาปั๊บจานเราหมดพอดีซึ่งก็ไม่มีประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องดูความหนาจานกับร่องหน้าจานเป็นหลักถ้าร่องไม่ลึกเนี่ยครับยังไงก็ไม่จำเป็นต้องเจียสามารถใช้งานโดยการเปลี่ยนผ้าเบรกชุดใหม่ได้เลยนะครับ ครับส่วนที่เพื่อนๆถามว่าการเปลี่ยนจานใหม่จำเป็นต้องเจียจานไหมต้องตอบว่าไม่จำเป็นต้องเจียนะครับเพราะจานทุกใบไม่ว่าจะเป็นจานเบรกรุ่นไหนยี่ห้อไหนนะครับก็คือจะเป็นการ finishing มาแบบหน้าเรียบอยู่แล้วนะครับพร้อมกับการใช้งานนะครับแล้วก็พอใช้งานไปแล้วหนึ่งหากเพื่อนๆเนี่ยครับมีรอยหน้าจานที่ลึกหรือจานเบรกเริ่มไม่เรียบก็เป็นเรื่องปกตินะครับเพราะฉะนั้นการเจียจานเนี่ยเป็นเทคนิคที่จะทำให้จานของเพื่อนๆเนี่ยครับกลับมาสู่หน้าสัมผัสกลับมาสู่สภาพพร้อมที่จะกลับมาใช้งานนะครับซึ่งต้องตอบว่าเป็นเรื่องปกติ ครับและสำหรับเทคนิคของการเจียจานในปัจจุบันนะครับก็จะมีอยู่ประมาณ สองถึงสาม เทคนิคนะครับเดี๋ยวผมจะมาพูดในคลิปต่อๆไปนะครับในคลิปหน้าว่าเทคนิคของการเจียจานในแต่ละแบบมีข้อดีและข้อด้อยต่างกันอย่างไรนะครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆในการที่จะเปลี่ยนผ้าเบรกชุดใหม่ว่าจำเป็นต้องเจียจานไหมหรือเมื่อไหร่เนี่ยฉันจะต้องเจียจานวันนี้คงมีคำตอบไปแล้วยังไงคลิปนี้ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ